รายการวันที่ 19 มกราคม ให้บริการติดตั้งระบบเน็ตเวิร์กกับบริษัทมอเตอร์จำกัดเป็นเงิน 10,000 บาท จัดทำใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ 1. เพิ่มสินค้ารหัส G5 คือค่าติดตั้งระบบชนิดสินค้า 3 คือค่าบริการ 2. เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส 02 ค่าบริการ จับคู่หน้าที่บัญชีขายสดกับบัญชีรายได้ค่าบริการ และจับคู่หน้าที่บัญชีขายเชื่อกับบัญชีรายได้ค่าบริการ 3. เพิ่มหน่วยนับรหัส 02 คือครั้งค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว เราจะทำรายการเพิ่มฐานข้อมูลตามที่โจทย์บอกมานะคะ อย่างแรก เราจะเลือกไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ กดไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ เลือกไปที่ Set up Master File ค่ะ เราจะทำรายการเพิ่มและแก้ไขรายการหน่วยนับค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ จากโจทย์ได้บอกมาแล้วคือ รหัสคือ 02 หน่วยนับเป็นครั้งนะคะ จากนั้นเราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกอีกครั้งค่ะ เราจะทำการยกเลิกหน้าตรงนี้นะคะ กด Yes ค่ะ กดออกอีกครั้งค่ะ เข้ามาที่ Set up Master File ค่ะ เราจะทำรายการเพิ่มและแก้ไขรายการกลุ่มสินค้านะคะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสสินค้าโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ คือ 02 ชื่อ เราจะเปลี่ยนเป็น ค่าบริการค่ะ เราจะจับคู่หน้าที่บัญชีขายสดกับบัญชีรายได้ค่าบริการค่ะ หากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ จากโจทย์บอกมาว่าคือค่าบริการนะคะ รายได้ค่าบริการค่ะ ค้นหานะคะ รายได้ค่าบริการทั่วไปคือ 41201 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ เราจะจับคู่บัญชีขายเชื่อกับบัญชีรายได้ค่าบริการเช่นกันค่ะ คือ 41201 ค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกนะคะ เราจะยกเลิกหน้าข้อมูลหน้านี้กด Yes ค่ะ กดออกอีกครั้งค่ะ จากนั้นเราจะเลือกมาที่ Set up Master File อีกครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสสินค้าโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ คือ G5 ชื่อสินค้าโจทย์บอกมาแล้วคือค่าติดตั้งระบบค่ะ ชนิดสินค้าเราจะเปลี่ยนจาก 1 เป็น 3 นะคะ คือค่าบริการค่ะ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ กลุ่มสินค้าจะเปลี่ยนจาก 01 เป็น 02 ค่ะ คือค่าบริการนะคะ จากนั้นเลือกไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ หน่วยนับเราจะเปลี่ยนเป็นครั้งนะคะ คือ 02 ค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกค่ะ กดออกอีกครั้งนะคะ ต่อไปนี้เราจะมาทำรายการค้าวันที่ 19 มกราคม คือรายได้จากการบริการขายเชื่องานบริการนะคะ จากนั้นเลือกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ เลือกไปที่ Invoice ค่าบริการค่ะ เนื่องจากโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็นการขายเชื่อ ดังนั้นเลือก 2.2 ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้นะคะ ส่วนวันที่เอกสารโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ คือวันที่ 19 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสลูกค้าเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ จากโจทย์ได้บอกมาแล้วคือบริษัทมอเตอร์จำกัดค่ะ C2 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ รหัสสินค้าหากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ จากโจทย์บอกมาแล้วค่ะ คือค่าติดตั้งระบบคือ G5 กดเลือกและกด Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวน 1 เครื่องนะคะ จากโจทย์บอกมาแล้วค่ะ คือหน่วยขายเท่ากับ 10,000 บาทนะคะ ดังนั้นยอดสุทธิของเราจะเท่ากับ 10,700 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดย เดบิต ลูกหนี้การค้า 10,700 บาท เครดิต รายได้จากการบริการทั่วไป 10,000 บาท เครดิต ภาษีขายไม่ถึงกำหนด 700 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์ ดังนั้นจึงกด No ค่ะ